สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวในงวดวันที่สี่นะคะ เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ สาวออนก็แสดงความยินดีกับพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ งวดที่แล้วสาวออนให้เด่นที่ เก้าแล้วก็สองนะคะ วิ่งรูดที่เก้านะคะ ก็มาตัวเด่นนะคะ แล้วก็ตัววิ่งรูดเก้านะคะ สำหรับผลที่ออกนะคะห้าห้าเก้าห้า สี่แปดนะคะสำหรับสายวิ่งรูดก็เข้าห้าเก้านะคะ เข้า เก้าห้านะคะ มาตรงๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่สาวออนวงกลมให้เนาะ มาในสายรูดวิ่งนะคะ งวดที่แล้วสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเข้าเก้าห้านะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เข้าเลขล่างเนาะชุดสี่ตัวนะคะ งวดที่แล้วสำหรับตารางก็เข้านะคะ เข้าเก้าห้านะคะ เลขตารางงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็ ตารางเข้าห้าห้านะคะ ในเลข ล่างชุดหกตัวนะคะ ถ้าใครหยิบจับเลขตารางไปเป็นแนวทางสาวออนก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็ เข้าเลขแปดเนาะไม่มีเลขสี่ตัวเดียวนะคะสำหรับตารางกำลังวันเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวลาวพัฒนากันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เลขตารางก็จะมีนะคะ มีห้ามีหก แล้วก็มีหนึ่ง มีสาม มีสี่นะคะ แล้วก็ มีแปด สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ เลขตารางกำลังวันเนาะ สาวออนชอบห้านะคะ ชอบห้า ชอบห้าแล้วก็แปดนะคะ ถ้าใครชอบตรงสาวออนก็ตามได้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะห้าแล้วก็แปดนะคะ สายวิ่งรูดวันนี้นะคะ เม็ดเดียว ยังชอบห้าอยู่นะคะ ถ้าใครชื่นชอบตรงสาวออนก็ตามได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอาแปดนะคะ ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ไม่งั้นก็จับเลขตารางก็ได้นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวลาวพัฒนาสาวออนให้ รูดที่ห้านะคะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าสาวออนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะ ที่พี่ เอฟ ซี เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจนะคะ ก็ขออวยพรเลยนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมวันนี้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะวงกลมให้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เพราะว่า สาวโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าแปด แล้วก็ห้าสี่นะคะ แล้วก็ห้า ห้าหก สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบสายรูดวิ่งนะคะ แนะนำนะคะ เลขตารางก็เข้าดีมากๆเลยนะคะสำหรับ งวดที่แล้วก็เข้า เก้าห้านะคะ แล้วก็ห้าห้านะคะ ถ้าใครไม่ชอบห้านะคะ ก็เอาแปดเด้อพี่น้องไปวิ่งรูดสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรอีกครั้งนะคะ ให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ